อร่อยหอมมัน รสชาติลงตัวในรูปแบบพอดีคำ กับวุ้นสังขยา เตรียมส่วนประกอบของวุ้นสังขยา โดยเตรียมน้ำสะอาด โรยผงวุ้นให้ทั่ว พักให้ผงวุ้นดูดน้ำประมาณ 5 นาที ตวงกะทิชาวเกาะพาสเจอไรส์เตรียมไว้ ใส่น้ำตาลปี๊บลงในชามผสม ตอกไข่เป็ดตามลงไป ใส่เกลือ ใส่แป้งข้าวเจ้า แล้วใช้ใบเตยขยำให้น้ำตาลละลายดี ใส่กะทิที่ตวงไว้ตามลงไป ขยำให้ส่วนผสมเข้ากันดี แล้วกรองเพื่อให้ส่วนผสมเนียนดี นำส่วนผสมผงวุ้นที่พักไว้ไปตั้งไฟ พอเดือด เคี่ยวต่อเป็นเวลา1 นาที ใส่ส่วนผสมสังขยาลงไป คนตลอด พอส่วนผสมเดือดอีกครั้ง ก็ยกออกจากความร้อน กรอกใส่กรวย หยอดลงในพิมพ์ ประมาณครึ่งหนึ่งของพิมพ์ แล้วพักให้เย็นลง เตรียมวุ้นกะทิ โดยแบ่งน้ำสะอาดออกเป็น2ส่วน ใส่แป้งข้าวเจ้าลงในน้ำส่วนแรก และผงวุ้นในน้ำส่วนที่2 พักไว้ ตวงส่วนผสมกะทิใส่หม้อ ใส่น้ำตาลทราย และเกลือ ตั้งไฟ คนและคอยจนส่วนผสมเดือด คนส่วนผสมวุ้นใส่ตามลงไป คนให้เข้ากัน พอเดือดอีกครั้ง คนส่วนผสมแป้งใส่ตามลงไป คนให้เข้ากัน พอเดือด เคี่ยวต่อเป็นเวลา1 นาที หลังจากเดือดอีกครั้ง ยกออกจากความร้อน ใส่ลงในกรวย หยอดลงบนวุ้นที่เซ็ตตัวแล้ว พักให้เย็นลง แคะขนมออกจากพิมพ์ รับประทานที่อุณหภูมิห้อง หรือแช่เย็นก็กรอบอร่อยหอมมันเช่นกันครับ